อะไรนะ ได้ทุกวันแต่ได้ไม่เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูวรรณนะคะ ในช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา ช่วงเย็นแล้วค่ะ วันพุธ ในหมู่บ้านของครูวรรณก็จะมีตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวครูวรรณจะ ไปตลาดนัดค่ะ จะไปซื้อของเข้า ครัวค่ะ ไปซื้อพวกพืชผัก และก็อาหารนะคะ เอาไว้รับประทาน ได้หลายๆวันนะคะ เดี๋ยวไปดูไปชมตลาดนัดในหมู่บ้านกันเลยค่ะ เราจะไปด้วยรถยนต์นะคะ เพราะว่าบางครูวรรณไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เราก็จะไปด้วยรถยนต์ค่ะ ไปค่ะ ตลาดนัดก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของครูวรรณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเดินไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่อยากเดินค่ะ เพราะว่าเวลาซื้อของกลับมาขี้เกียจหิ้วค่ะ จะต้องนำรถไปบรรทุกนะคะ ครูวรรณขับรถไปนี่ <laughs> ไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเตือนค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ออกมา จากซอยแล้วนะคะ ตอนนี้ ถึงหน้าถนนแล้วค่ะ ตลาดนัดเห็นอยู่ไกลลิบๆนึงค่ะ ขี่รถไปไม่ถึง5นาทีนะคะ ก็ถึงค่ะ ตลาดแห่งนัดแห่งนี้นะคะ จะมีในช่วงเย็นค่ะ สัปดาห์หนึ่งมี2วันนะคะ มีวันอาทิตย์กับวันพุธค่ะ ถ้ามาซื้อของวันพุธ บางครั้งวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มานะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตลาดนัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตลาดกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะ ตลาดนัดแห่งนี้ก็จะมีร้านค้าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คนมาซื้อก็ไม่เยอะค่ะ ตอนนี้เราไปพบปลาทูนะคะ อาหารทะเลค่ะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ก็เลยจัดไป1 กิโลนะคะ แม่ค้าให้เลือกได้ค่ะ เราต้องการตัวไหนก็หยิบไปค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เราต้องการเลยค่ะ
ตัวก็โต
หลังจากนั้นก็เดินไปพบ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีลูกชิ้นแล้วก็ ไส้กรอกนะคะ ก็เลย ซื้อไปฝากหลานค่ะ ลูกชิ้น1ถุงแล้วก็ไส้กรอกอีก1ถุงนะคะ ไส้กรอกราคาถุงละ70 บาทค่ะ ส่วนลูกชิ้นราคาถุงละ50 บาทค่ะ หลังจากจ่ายเงินเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินไปยังร้านขายผักค่ะ ต้องการซื้อต้นหอมผักชีแต่ว่าเขาไม่มีขายนะคะ หมดแล้วค่ะ ร้านนี้เป็น ร้านขายข้าวนะคะ ข้าวหน้าไก่ค่ะ หน้าไก่ต้มกับหน้าไก่ทอดค่ะ ราคาขายกล่องละ30 บาทค่ะ ควรสั่งเขาเอา2อย่างนะคะ คือหน้าไก่ต้มแล้วก็หน้าไก่ทอดค่ะ แล้วก็มีหน้าไก่รวมนะคะ คือทั้งทอด แล้วก็ทั้งต้มรวมกันค่ะ เขาเข้าใจผิดคิดว่าครูวรรณเอา หน้าไก่รวมด้วยเขาเลยใส่มาค่ะ แต่ว่าครูวรรณบอกให้เขาเอาออกนะคะ เพราะว่าครูวรรณต้องการเพียง2กล่องค่ะ
ข้าวสองอย่าง
ส่วนร้านนี้นะคะ ขายน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกแล้วก็
ขายข้าวต้มมัดด้วยข้าวต้มมัดด้วยของแม่ยายน้องบวย
ซาลาเปาทอดนะคะ ครูวรรณสั่งน้ำเต้าหู้ไปค่ะ
อะไรไหมน้ำเต้าหู้ข้าวต้มมัดปลาท่องโก
ราคาถุงละ 7 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ20 บาทเขาจะให้3ถุงค่ะครูวรรณเลย สั่งมา1ชุดนะคะ3ถุงค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอา ปลาท่องโกนะคะ สั่งเพียงน้ำเต้าหู้ค่ะ
จ้ะ อะไรนะ ได้ทุกวันแต่ได้ไม่เยอะ ได้แบบ นิดนิดหน่อยหน่อยเต็มกำมือ <laughs> ที่บ้านมีอะตอนนี้ถ้าอยากกินไปเอาได้
เมื่อได้น้ำเต้าหู้และก็จ่ายเงินเขาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินทางกลับบ้านค่ะ
อ๋อ ขอบคุณ
เอาของที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ใส่ท้ายรถค่ะ ครูวรรณเอามาใส่แล้ว ครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ว่ามีคนเรียกให้ไปหานะคะ ก็คือแม่ค้าขายไก่ค่ะ เรียกให้ไปหา เพื่อซักถามบางอย่างค่ะ เมื่อเสร็จภารกิจที่ตลาดแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้ครูวรรณซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เปิดท้ายรถขึ้นมาค่ะ ครูวรรณซื้อนี่ค่ะ เป็นแตงโมนะคะ แตงโม2ลูกค่ะ และตามด้วยเนื้อหมูบดนะคะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ อย่างที่3เป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ แล้วก็มีผักกาดขาวนะคะ มีมะนาวค่ะ แล้วก็อาหารถุงสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมา3ถุงค่ะ เป็นอาหารเย็นนะคะ แล้วก็มีปลาทูที่เราซื้อครั้งแรกนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ ส่วนนี้เป็นฮอต ใช่ฮอทดอกค่ะ ไส้กรอก แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ สำหรับหลานรับประทานค่ะ ส่วนนี้ค่ะ เจ้ามาเวลนะคะ สุนัขพันธุ์โกลเด้นค่ะ อยู่บ้านตัวเดียวค่ะ เล่นเพลินเลยค่ะ ชอบเอาของเล่นมากัดเล่นนะคะ ยิ่งเป็นไม้ยิ่งชอบกัดมากเลยค่ะ ความสุขของสุนัขนะคะ ตอนนี้ครูวรรณจะขนของที่ซื้อมานะคะ เข้าครัวค่ะ ไม่มีคนช่วยนะคะ ต้องขนถึง2ครั้งค่ะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ หลังจากขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปปิดประตูรั้วนะคะ เดี๋ยวมาเวลจะออกไปวิ่งเล่นหน้าถนนค่ะ เดี๋ยวรถจะชนเอาได้ค่ะ ก็เลยต้องปิดประตูค่ะ มีด้วงมาคารูประตูนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ ควรจะมานึ่งปลาทูค่ะ ก่อนนึ่งก็นำปลาทู ที่แม่ค้าฟัก ไส้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาล้างน้ำค่ะ แล้วก็จะนำปลาทูมาแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ สัก10 นาทีค่ะ แล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ เมื่อแช่ ปลาทูในน้ำเกลือครบ10 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำปลาทู มาเรียงในซึ้ง นึ่งนะคะ ขณะที่เราเรียงอยู่นี้เราได้ต้มน้ำไว้แล้วค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะนำปลาทูไปนึ่งกันนะคะ เมื่อเรียงปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกไปนึ่งเลยค่ะ บนเตานะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ มาเปิดดูปลาทูที่สุกแล้วกันค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ครูวรรณก็ขอจบคลิปสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ